คำถามการเงินจากทางบ้านนะครับ เผื่อเรียกพิเศษ สองจุดห้า ปีนะครับ ถ้าฝากเพิ่มจะนับหนึ่งใหม่หรือทบจากของเดิมนะครับ ไปดูคำถามกันครับ ถ้าฝากเพิ่มเข้าไปอีกต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่หรือทบกับของเก่าไม่ต้องเริ่มใหม่ใช่ไหมครับนะ คำตอบเลยคือ ฝาก ทบไปอีกเนี่ยมันต้องเริ่มใหม่นะครับ มันนับเป็นคนละยอดกันนะ มันนับเป็นคนละยอดกัน มันเอาไปรวมไม่ได้ เพราะอะไรรู้ไหม เอาง่ายๆเลยนะ ถ้า เอาไปทบกับของเก่าเนี่ย คุณลองคิดดูนะครับ เอาไปทบกับของเก่า ผม ไปฝากตอนที่ได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เอาเยอะๆเลยไปฝากตอนที่ได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าณวันนั้นไอ้เงินฝากที่ผมฝากไปณปีที่ขึ้นปีที่สามเนี่ยแสดงว่ามันต้องได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ มันก็ไม่แฟร์ใช่ไหมมันก็ไม่แฟร์มาเพิ่งมาฝากแล้วได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นมันจะใช้วิธีการ เริ่มนับหนึ่งใหม่ในยอดที่ฝากเข้าไปใหม่นะครับ แต่มันจะเป็นรวมของเดิมแหละ วิธีการเดี๋ยวผมให้ดูนะ มันจะเป็นอย่างนี้ คือ ผมขออ้างอิงนะครับ สมุดบัญชีนะครับ ของผมเองเมื่อปี ห้าแปด สมัยตอนนั้นมันมี ฝากพิเศษแปดเดือน ฝากพิเศษ เก้า เดือน สิบสอง เดือนอะไรเงี้ยนะครับ อันนั้นเป็นฝากพิเศษ เก้า เดือน ผมมีฝากยอดทบไปนะครับ ยอดทบไปประมาณ สี่ ยอดนะครับ เดี๋ยวให้ดูนี่ ยี่สิบแปด เดือน หก ห้าเจ็ด นะครับ ผมฝากโทษทีนะครับ ผมฝาก เผื่อเรียกพิเศษนะครับ เก้า เอ็ม เก้า เอ็ม คือ เก้า มัน เก้า เดือนนั่นเองนะครับดอกเบี้ย สองจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ วันที่ ยี่สิบแปด เดือน หก ห้าเจ็ด ผมฝากยอดที่หนึ่ง หนึ่งแสนบาทนะครับ นี่ดู หนึ่งแสน บาท เขาก็จะมีการเขียนว่าจะครบนะครับ เก้า เดือนเนี่ย วันไหนนะครับ ครบ เก้า เดือนวันที่ ยี่สิบแปด ทับสาม ทับห้าแปด นะครับ เดือนมีนา ห้าแปด อีก สอง วันนะครับวันที่ สามสิบ เดือน หก ห้าเจ็ด ผมมาฝากอีกยอดหนึ่ง นะครับ อีกยอดหนึ่ง สองหมื่นเจ็ดพัน บาท นะครับ เขาก็เขียนยอดที่จะครบ รอบการฝากคือวันที่ สามสิบ นะครับ สามสิบ เดือน อ่า ฝาก สามสิบ เดือน หก ห้าเจ็ด ครบ รอบ สามสิบ เดือน สาม ห้าแปด นะครับ เห็นไหม เพราะนั้นแต่ละยอดจะครบรอบนะครับ ถ้าฝากคนละวันมันก็จะครบรอบคนละวันนะครับฝากคนละเดือนมันก็ครบรอบคนละเดือนคือมันครบรอบไม่เท่ากันอ่ะมันไม่มีแต่ยอดรวม หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาทเห็นไหมมันยอดรวมกันก็จริงแต่แต่แต่ละยอดนะครับจะมีการครบกำหนดการฝาก ไม่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเวลาคุณทบเนี่ยเขาก็จะ ยอดของคุณเนี่ยแต่ละยอดมันจะครบกำหนดการฝากนะครับคนละ ยอดกันนั่นเอง แล้วก็จะมีคำย่ออยู่นะครับอันนี้คือยอดที่หนึ่งยอดที่สองแล้วก็ยอดที่สามเห็นไหม เดือนห้าเออไม่ใช่เดือนห้าวันที่ห้าเดือนเจ็ด ห้าเจ็ดนะครับผมมีมาฝากยอดที่สาม นะครับมันก็จะครบกำหนด วันที่ห้าเดือนสี่ ห้าแปดเห็นไหม คือมันนับอะ นับจากวันแรกนะครับไปจนถึงวันสุดท้ายนะครับต้องครบ ตาม เก้าเดือนนะครบเก้าเดือน มันจะไม่มีการมาฝาก มันมันจะไม่มีการมา ฝากแล้วไปรวมกับยอดเดิม นะครับพอครบกำหนดแล้ว มันได้ดอกเบี้ยเท่ากับยอดเดิมด้วยไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้นะครับอันนี้คนละยอด ถามว่ารู้ได้ไงว่าได้ดอกเบี้ยคนละยอดเดี๋ยวให้ดูนะครับไล่ดูผมมีการฝากสี่ยอดนะครับแต่ละยอด นะครับคนละวันกันนี่นะครับแต่เวลามันรวมมันรวม สามหมื่นเจ็ดพันสี่ เอ่อ สามแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท นะ นะครับ คราวนี้ ปั๊บ วันที่ยี่สิบแปดเดือนสาม ห้าแปดนะครับ ครบรอบที่จะได้ดอกเบี้ยนะ ครบรอบที่จะได้ดอกเบี้ย นะครับ นี่ ดอกเบี้ยก็เข้ามาทันทีนะครับรวมเป็น สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับนี่ดอกเบี้ย หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสองจุดสี่เจ็ด นะครับดอกเบี้ยของยอดที่หนึ่งเห็นไหมมันมีคำย่ออยู่คือยอดที่หนึ่ง ปั๊บ พอหยกดอกเบี้ยนะครับ บันทึกลงนะครับ ดอกเบี้ยโอนออกทันทีนะครับถอนออกทันทีมันจะโอนเข้าบัญชี เผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนนะครับรวมถึงยอดเต็มด้วย หนึ่งแสน บาทเห็นไหมโอนละ นะครับคราวนี้ก็จะเหลือ สองแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทอันนี้ผมไม่ได้เป็นคนถอนเองนะมันโอนเข้าบัญชีหลัก ที่เป็นบัญชีคู่โอนอัตโนมัติ พอวันที่สามสิบนะครับมันจะครบยอดที่สองนะครบยอดที่สอง สามสิบเดือนสาม ห้าแปดเหมือนกันนะครับมันก็จะให้ดอกเบี้ยมานะครับในยอดที่สอง แล้วก็โอนเข้าบัญชีคู่โอนอีกเช่นเดียวกันนะครับพร้อมเงินต้นด้วยนี่เงินต้นวันเดียวกันเลยเห็นไหม นะครับโอนเข้าบัญชี คู่โอนของเรานะครับ แล้วก็วันที่ห้า เดือนสี่ ห้าแปดครบรอบยอดที่สามนะครับนี่ยอดที่สาม หลักการเดียวกันเลยนะครับ ดอกเบี้ย นะครับเข้ามาในบัญชีนี้ก่อนแล้วก็โอนบัญชีเข้าบัญชีคู่โอนนะครับ นะ รวมถึงยอดตัวนี้ด้วยนะครับนี่ยอดที่สามแล้วก็ยอดที่สี่นะครับมันจะโอนเข้าวันที่สองทับห้า อ่าสองเดือนห้า ห้าแปดนะครับโอนเข้ามานะ เพราะนั้นสรุปเลยว่าเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ สองจุดห้า ปีใช้หลักการเดียวกันเลยนะครับ คุณฝากวันนี้นะครับ หนึ่งแสน บาทนะ มันก็จะไปครบรอบนะครับเมื่อนับ ไป สองจุดห้า ปีนะครับโดย มันจะไปครบรอบในในเดือนที่สามสิบนะครับนี่ในเดือนที่สามสิบแหละ คุณฝากเดือน เดือนหน้านะครับวันเดียวกันมันก็จะถัดไปนะครับมันจะไปครบรอบถัดไป เพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้ไปรวมกันแล้วไปครบรอบทีเดียวกับยอดแรกไม่ใช่นะครับเพราะมันคนละยอดกัน นะ เพราะนั้นคุณฝากได้เรื่อยๆเลยไม่ต้องกังวลว่าต้องฝากก้อนเดียวทีเดียวฝากเรื่อยๆอยากจะฝากเดือนนี้จนกว่าจะแคมเปญเนี้ยจะปิดไปนะครับหรือจะไม่มีแคมเปญอยู่ ฝากไปเรื่อยๆได้เลยนะครับเดี๋ยวยอดอะ ทางออมสินเขา เราจะรู้เองนะครับว่ายอดมันจะครบ เดือนไหนวันไหนนะครับ นะเหมือนบัญชีเนี้ยนะครับบัญชีในอดีตของผมเนี่ยนะครับเขาก็จะเขียนยอดให้นะครับผมฝากไปอันนี้ของจริงนะ เพราะว่าผมฝากไปจริงๆและผมก็เลยรู้ไง ว่าไอ้รูปแบบของการฝากเงินฝากพิเศษแบบเนี้ยอันนี้ไม่ใช่ฝากประจำนะครับเป็นฝากเงินฝากพิเศษนะครับแบบเก้าเดือนสิบสองเดือนนะครับ หรือสี่เดือนผมก็เคยฝากมาแล้วหลักการมันเป็นอย่างนี้แหละนะครับ สมุดคู่ฝากเป็นอย่างนี้ จนกว่าเขาจะปิดแคมเปญเนี้ยคุณฝากได้เรื่อยๆคุณจะฝากวันไหนก็ได้นะครับคุณจะฝากเดือนไหนก็ได้นะฝากได้เรื่อยๆนะครับไม่ต้องไม่จำเป็นต้องก้อนเดียวทีเดียวนะบางทีเราอยากจะฝากทุกเดือนนะจนกว่าแคมเปญนี้จะไม่มี อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะฝากเดือนหน้า สิ้นเดือนพรุ่งนี้เดือนออกเงินเดือนออกก็ฝากเลยก็ได้นะครับ ตามสบายเลยนะครับอ่าตอบคำถามไปแล้วนะไม่งงนะครับ ไม่งงนะ เพราะนั้นคำตอบ ชัดเจนเลยคือไม่ทบกับของเก่านะครับ ไม่ทบกับของเก่ามันก็จะเริ่มนับหนึ่งของงวดนั้นนะครับงวดนั้นที่คุณฝากไป นะครับ